มีบ้านหลังหนึ่ง อยู่บนภูเขา สายลมพัดเป่า ฟู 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 สวัสดีเด็กๆทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับ Teacher หลินนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ มีใครรู้ไหมเอ่ยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารที่ 31 เดือนสิงหาคม พศ 2564 นั่นเองค่ะ แล้ววันอังคารตรงกับสีอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ วันอังคารตรงกับสีชมพูนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ Teacher หลินก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ
นิทานเรื่องเมล็ดน้อยนักเดินทาง เรื่องและภาพ ปิติพร วทาธิยาภรณ์ ฉันคือเมล็ดน้อย นักเดินทางไกล เที่ยวไปไหนไหน ทุกแห่งทุกหน เพื่อนฉันมากมาย ล้วนแต่ซุกซน ใหญ่เล็กปะปน เริ่มต้นเดินทาง ผลตะขบน้อย ค่อยๆถนอม รอจนสุกงอม กลิ่นหอมยวนใจ นกน้อยมากิน พออิ่มบินไป ตะขบน้อยดีใจ ได้ออกเดินทาง นกน้อยปวดท้อง อยากจะระบาย อึนกกระจาย ขับถ่ายเต็มที่ ร่วงหล่นลงดิน เมล็ดน้อยยินดี หยั่งรากตรงนี้ งอกงามเร็วไว เมล็ดหญ้าเจ้าชู้ ดูขนแหลมจัง ถ้าไม่ระวัง จะติดเสื้อผ้า เกาะติดไปทั่ว ตลอดเวลา เจ้าเมล็ดหญ้า เริ่มออกเดินทาง ติดขนลูกหมา ช่างน่ารำคาญ เกาะอยู่ตั้งนาน พานเกาทั้งวัน หมาน้อยหงุดหงิด ยิ่งติดยิ่งคัน สะบัดหลุดพัน กระจัดกระจาย เมล็ดต้อยติ่ง นิ่งเงียบเรียบร้อย เฝ้าแต่รอคอย ในฝักเขียวปี๋ รอจนแก่พอ ฝักก็เปลี่ยนสี น้ำตาลเข้มดี ได้ทีเดินทาง พอฝนตกพรำ ชุ่มฉ่ำนักหนา เมล็ดน้อยออกมา สู่โลกกว้างใหญ่ แตกดังเป๊าะแป๊ะ กระเด็นไปไกล ต้อยติ่งต้นใหม่ เติบใหญ่สวยงาม ริมทางข้างคู ดูธูปฤๅษี ต้นกกพันธุ์นี้ มีดอกคล้ายธูป ยามที่แก่จัด ดอกจึงเปลี่ยนรูป พอลมพัดวูบ ปลิแตกเป็นปุย เมล็ดธูปฤๅษี มีปุยสีขาว ช่างเบาแสนเบา ลมเป่าพัดปลิว หมดแรงลมนิ่ง ทิ้งตัวลงลิ่ว งอกใหม่เป็นทิว กอธูปริมทาง เมล็ดน้อยๆ เม็ดจ้อยเก่งดี เกิดจากต้นนี้ ไปโตที่ใหม่ ด้วยธรรมชาติ พาเดินทางไกล ทั้งสัตว์เล็กใหญ่ ไปถึงลมฝน ต้นไม้มากมาย เติบใหญ่ขึ้นมา ล้วนแต่มีค่า อย่าคิดทำลาย ชีวิตเล็กๆ เด็กๆ รู้ไหม รองอกงามใหม่ ในเมล็ดเม็ดน้อย
หลังจากที่เด็กๆนะคะ ฟังนิทานเรื่องเมล็ดน้อยนักเดินทางไปแล้วนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะฟังนิทานนะคะ เด็กๆคงยังไม่รู้เกี่ยวกับต้นไม้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆฟังนิทานไปแล้ว Teacher หลินเชื่อว่าเด็กๆจะได้รู้จักเกี่ยวกับต้นไม้นานาชนิดเลย มีต้นอะไรบ้างคะ ต้นตะขบ ต้นธูป แล้วการเดินทางของเมล็ดนะคะ เราสามารถไปปลูกก็ได้ แต่สัตว์นะคะ สามารถนำพาเมล็ดไปเจริญงอกงามยังจุดต่างๆได้นะคะ อย่างเช่น การกินเมล็ดตัวนั้นนะคะ แล้วก็ถ่ายอุจจาระใช่ไหมคะ แล้วก็ไปปล่อยยังสถานที่ต่างๆนั่นเอง นิทานนะคะก็จบลงไปแล้ว วันนี้นะคะ Teacher หลินก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ Teacher หลินก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ นั่นก็คือเกมเดินบนกระดาษนั่นเองค่ะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ นั่นก็คือ กระดาษ A4 ค่ะ ใช้ 2 แผ่นต่อคนนะคะ เด็กๆสามารถหาคู่เล่นนะคะเช่น ผู้ปกครองพี่น้องหรือญาติเล่นร่วมกันได้นะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ Teacher หลินจะแบ่งทีมออกเป็น 2 ทีมนะคะ วันนี้ก็จะมี Teacher เพนกับ Teacher มิมนะคะ มาทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะ โดยเด็กๆจะเริ่มก็ต่อเมื่อได้ยินสัญญาณจาก Teacher หลินนะคะคำว่าไปนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบกระดาษที่วางอยู่บนพื้นนะคะ แล้วใช้เท้าเหยียบบนกระดาษค่ะ และก้าวเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เท้าห้ามแตะพื้นนะคะ เมื่อเด็กๆเดินไปถึงที่กรวยอยู่นะคะ ให้เด็กๆทำแบบเดินและย้อนกลับมายังจุดเริ่มต้นนะคะ ถ้าทีมไหนถึงเส้นชัยก่อนทีมนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
One, two, three, come on!
ตอนนี้นะคะ Teacher เพนกับ Teacher มิมก็ยังมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามทั้งสองก่อนนะคะ ว่าพร้อมกันหรือยัง Teacher เพนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมสุดๆเลยค่ะ
Teacher มิมล่ะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าได้ยินสัญญาณคำว่าเริ่มนะคะ หรือว่าไปนะคะ ให้ Teacher เพนกับ Teacher มิมไปเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆฟังนะคะ 1 2 ไป เมื่อถึงจุดที่กรวยนะคะ ให้อ้อมกลับมาแล้วทำแบบเดิมนะคะ ไหนดูนะคะ Teacher เพมกับ Teacher มิมนะคะ ใครจะถึงเส้นชัยก่อนกันนะคะ หุยเล่หุยหุยเล่หุย อีกนิดเดียวค่ะ Teacher เพมกับ Teacher มิมใครจะชนะนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ เย้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าระหว่าง Teacher เพนกับ Teacher มิมใครเป็นผู้ชนะคะ ใช่แล้วค่ะ ผู้ชนะนั่นก็คือ Teacher เพนนั่นเองค่ะ ที่เด็กๆดู Teacher เพนกับ Teacher มิมแข่งขันกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Teacher หลินก็ให้เด็กๆนะคะ ไปอัดคลิปของตนเองในการทำกิจกรรม ที่ Teacher เพนกับ Teacher มิมทำไปก่อนแล้วนะคะ โดยให้ส่งมาทางไลน์ของแต่ละห้องนะคะ KGTA นะคะก็ส่งไปยังไลน์กลุ่มของ Teacher O ส่วน KGTB นะคะก็ส่งมายังไลน์กลุ่มของ Teacher เพนนะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมของ Teacher หลินก็จบลงไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย